15 วิ
ครับคนซื้อปีชาคนขับรถนะครับที่มาจากอุทุมพรนะครับคุณปีชาที่เป็นคนขับรถมาจากอุทุมพรหมู่
อย่างเดียวนะพี่น้อง เชิญกะทิ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอที่แม่นแอ๊ดเทวดา จงโชคดี
3 2 1 ไป ไปลูกไป ดันไป ดันไป ดันไป
ล่างงามๆล่างไปลูก40 45ตีลังกาเวิร์บ หัวไฟแก้มเปิด การว่างหางเริ่ม เอาหนาหนา ครับเผาหนานะครับ
ก็ดับกระดับโอ้เอ้ย หางดี
100ผ่าน
เบื้องต้นนะครับเบิ่งกันไป
ครับปลายความสุดๆนะครับ โยกเบาๆครับเป็นตัวเป็นตนเลยเด้อนะครับเพราะว่าม่านป่ามันดีนะครับตาเป่าเบิ่งได้เลยนะครับ ม่านป่าพื้นหลังมันดี เบา เบิ่งระดับเบิ่งองศาไปนำ 150 ผ่าน
เบาเบาเบานะครับ
160 ผ่าน 50 กว่า ถ้าเป็นความสนใจเด้อนะครับ
มีควันดำออกมา
เปิดควันขึ้นอีกนะครับ อยู่ปันใดก็สิหาแต่เกือบเพิ่นก็บ่ไหวเด้ มาหาหมวกใส่กับพ่อใจดีเด้เว้ย ให้ตะกันหาเกือบอยู่ดิ มันยังติดขีดตมอยู่บนน้องไผ่อยู่หมู่บ้านนี่ ถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ200ผ่าน
ไฟตรง
ครับมันเกิดควันขึ้นเรื่อยๆนี่แล้วนะครับ มันก็บ่เย็นง่ายนะครับ มีควันมาเรื่อยๆเรามันก็น่าเย็นนะครับ เอาอย่าเกิดอีกเด้อควัน จะเกิดควันอีกเด้อ
อาจจะได้20ส่วน160สิได้
ครับด้านใต้ของกลุ่มควันงอๆยิกๆนะครับยักษ์ๆนะครับ
อาจจะได้130
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ240ผ่าน
อาจจะได้50อีก150สิได้ผมก็ได้150
คอยโยกคอยหมุนเบาๆถ้าเป็นความสนใจน้ำพี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆ บางใดก็สิมาหาตะเกียบว่าก็ตายห้าสิ
270
270ผ่าน
นี่เขาจะได้280มือแล้วตีนี่กัน ย้อนร้อยสิได้บ่ได้พูดอ่ะ400บ่
290ผ่าน
90สิฮอดบ่
ครับเบิ่งแล้วเกือบคือสิปลอดภัยอยู่ดอกเกือบนั่น
เกือบ70บ่
เกิดมันเด้อพุ่นเขาป้าพุ่น
เกือบนี่ต้องสิปลอดภัยอยู่
นี่300แล้ว เบิ่งเลข
แต่อยู่ในสภาพนี้นี่
ครับ เบิ่งไปน้ำนะครับสิแกล้งไปก็ต้องเบิ่งไปน้ำ เพราะว่าบั้งไฟบ่ทันลงอีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับ
แม่นเบิ่งไปน้ำกันนี่ล่ะพี่น้อง
ครับ เบิ่งในเด้อบาทนี่กำลังได้20
ต่ำลงมาเนี่ยบ่ค่อยมีอากาศปานใด
30ผ่าน เจ้าก็เหลียวเบิ่งบั้งไฟนำแหน่ เจ้าบ่เหลียวเบิ่งแต่ข่อย ก็มีแต่ฟันธง เหลียวเบิ่งคนสิ 40 ผ่าน ย่างไปกันนะหวาน พ้นบ่ พ้นต้นจุกไอ้ต้นสาบ่ คันพ้นสินำไป 50 ผ่าน 60 ผ่าน
360 ผ่าน
ขาวแจ้งครับ สิอยู่ในฝ่าเท้าครับ เกิดตัวหลุดจากขาวแจ้งมันจะเป็นพักเทา 70 ผ่าน เลขตัวเดียวเบิ่งเด้อบาดนี้ เลขตัวเดียวเบิ่งเด้อ 80 ผ่าน
380
เลขตัวเดียวเบิ่งคักๆ เลขตัวเดียว เลขตัวเดียวเบิ่งคักๆ 90 ผ่าน ตามลงมา เออ สั่งอีกแล้ว บักเลขตัวเดียวนี่ 395
395 395 นะครับ แอ๊ดเทวดา